สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลละห์ เรียยาตุดดิน อัลมุสตาฟา บิลละชะอิบนี อัลมาฮุม สุลต่านฮาจี อะมัดชะ อัลมุสตาอิน บิลละ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 16 กรุงกัวลาลัมเปอร์ ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีด้วยความชื่นชมยินดี เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดสนิทสนม จะยังคงกระชับแน่นแฟ้น และจะช่วยสร้างเสริมความร่วมมือในทุกๆด้านให้ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นสืบไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว